เพื่อนๆดูนะ คนไทยเขาอยู่กันยังไงอะ อากาศร้อนๆอะ เราก็จะทำเครื่องดื่มค่ะ กาแฟ อาจจะไม่เข้มมากนะ เพราะว่าปาริดากินไปแล้วแก้วหนึ่งอืมนะ ให้ดูนิดนึง อันนี้น้ำเชื่อมหรือว่าไซรัปนิดนึงนะ อันนี้คือ กะทิ นะ เพื่อความหอมอร่อย แบบไทยๆปาริดากินประจำมาแบบเนี้ย เป็นเมนูสุดโปรด นะ อ้าว เดี๋ยวเรามาเท เท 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 ว้าว เพิ่ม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 อ้าว ใครว่ากลัวจะไม่หอมอร่อยอ้าวเติม เติม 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 ฮะ สนุกสนาน กินอยู่อย่างไทย กะทิต้องมา โอ้ว้าวล้นไหม ว้าว <laughs> ความหอมนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ดีนะไม่เติม เอ่อ เอ่อ กะทิอบควันเทียนเข้าไปอีก ว้าว แก้วนี้ เย็น หวานพอสมควรนะคะ หวานพอสมควร ว้าว ชิมก่อนพี่น้อง ชิมก่อน สักหน่อย อืม หวานมันระดับหนึ่ง นะ อืม เราก็จะมีการเติม เพราะว่า กินที่บ้านไม่ใช่กินที่ร้าน เราเติมได้ตลอด ทีนี้ปาริดาจะให้ดูนะว่ากินกับอะไร ว้า เราจะไม่กิน เครื่องดื่มแบบเพียวๆนะ เออ เราก็จะมี ขนมครกป้าอ้วน เออ อันไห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 นดูหน้าตาขนมครกอันนี้ เออเออลองนิดนึง เออ นี่นี่นี่ขนมครกใช่ป่ะ กินอยู่อย่างไทย <laughs> อันนี้ปาริดาไปซื้อแบบ ช่วงนี้มันสงกรานต์ไง คนก็หยุดเยอะใช่ไหม ปาริดาไปซื้อผัก ทีนี้ ก็เลยบอก อ้าว อุดหนุนป้าอ้วนหน่อย อุดหนุนป้าอ้วนหน่อย ก็ไม่ได้เลือกไม่ได้อะไรนะ ก็เออ แกกำลังจะแงะพอดีก็ เอาเอาเอา ซื้อเลย ซื้อเลย เออ ช่วย ช่วยอุดหนุนอ่ะ อืม เนอะ เนอะ เออ เออ มีแต่ข้าวโพด <laughs> ไม่ได้เลือก ไม่ได้เลือกค่ะ อืม อืม อร่อยเด้อพี่น้อง อืม อืม อันนี้คืออะไร โอ้ข้าวโพดข้าวโพดจ่ายค่ะ คือไม่หยิบมาแต่ข้าวโพดมาเอาใบหอมกับนี้พี่น้อง เออ นี่ใบหอมใบหอมใบหอม โอเค โอเค เอาดื่มกาแฟ ดื่มกาแฟ ความร้อนไหน มันจะทำให้คนไทยมีปัญหา <laughs> คนไทยมันอยู่ได้ <laughs> นะ ก็หาเรื่องกินเรื่อยเปื่อย อืม นะ อ่า อ่าข้าวโพด อืม วันนี้หน้าหน้านิ่มๆนี่คือกะทิอร่อยมาก หน้านิ่มๆเนี่ย ชอบมาก ชอบมาก อันนี้อะไรอ่ะ อืม อันที่มันไม่ไหม้อ่ะ อืมนะ กินอยู่อย่างไทย ประเทศไทยไม่ไปไม่รู้ นะ เราเน้นกินความสุขเรานะ อืม อืม มันจะมีอันไม่ไหม้นิดหน่อยนิดหน่อย อืม อืม เมืองไทยไม่ไปไม่รู้ อืม ว้า ความร้อนอยู่ไหน ความร้อนอยู่ไหน ไม่รู้ น้ำแข็งเรามีเป็นกระตัก ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม นะ เพื่อนๆหายร้อนกันหรือยังคะ ไปเล่นน้ำสงกรานต์กันไหม อาริดาก็เล่นสงกรานต์อยู่ในโซเชียลนี่แหละ <laughs> ก็ขอให้ทุกคน เดินทางโดยปลอดภัย แล้วก็มีความสุขกับครอบครัวนะ ขอให้ราบรื่นทุกเรื่อง สบายๆนะ มีความสุขกับกัน พบปะญาติพี่น้องนะ เอ่อกะทิเนี่ยก็พอกินได้แต่ว่าน้ำตาลนี่คือตัวไม่ค่อยดีเนาะน้ำตาลเนี่ยมันไม่ค่อยดี ก็อย่าใส่เยอะ จริงๆใส่กะทิมันก็ลดการใส่น้ำตาลได้เนี่ย นะ เจอกันคลิปหน้านะคะ This is a coffee mixes with uh, coconut milk, a little bit syrup. Mm? Mm-hmm. This is my coffee <laughs> for summer. Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Bye bye.